หนังสือที่ดีบ่ได้เบิ่งที่หน้าปก ใจที่สกปรกบ่ได้เบิ่งที่หน้าตา มันคือความจริงที่ว่าฮู้หน้าแต่บ่ฮู้ใจ พี่น้องเคยได้ยินคำนี้บ่จ้า ท้อเป็นถ่าน ผ่านเป็นเพชร คนที่มีความอดทนในการใช้ชีวิต ต่อให้มื้อนี้เขาพ้อบททดสอบหรืออุปสรรคมากเท่าใด สุดท้ายแล้วเขาก็สิผ่านมันไปได้เสมอ เปรียบเสมือนเพชร ต่อให้ไผบดขยี้หรือพยายามทำลายเท่าใด เพชรก็ยังคือเพชร บ่มีมื้อแตกสลาย บ่มีมื้อมอดไหม้ เกิดมาต้นทุนต่ำมันบ่แม่นปัญหา เพราะถ้าตั้งใจสร้าง สุดท้ายแล้วต้นทุนที่มีมันก็สิสูงขึ้นได้ แค่เฮาฮู้จักแนมเกมระยะยาวก็เท่านั้นเอง ความสุขที่แท้จริงของชีวิตก็คือการเป็นในแบบที่ตัวเฮาเองเป็น บ่แม่นเป็นในแบบที่คนอื่นอยากให้เป็น แต่อย่าเฮ็ดให้ไผเดือดร้อนก็พอ ให้จำไว้ว่า เฮานั้นบ่แม่นคนสำคัญของทุกคน แต่เฮาสำคัญแค่กับบางคนเท่านั้น ฉะนั้นแล้วไผที่บ่ดีกับเฮาก็ปล่อยผ่าน อย่าเป็นคนดีจนเกินไป อย่าไปเสียใจกับคนที่บ่จริงใจ บ่เห็นค่าในโตเฮา ให้เฮ็ดดีและแคร์เฉพาะคนที่ฮักและจริงใจกับเฮาเท่านั้นก็พอ บางเทื่อคนเฮาก็ตั้งกฎให้กับชีวิตจนบ่ได้ใช้ชีวิต หัดมีความสุขและให้เวลากับสิ่งที่เฮามัก แล้วฮักเจ้าของหลายๆ ใช้ชีวิตในแบบที่เฮาอยากเป็น ใช้แต่ละมื้อให้มีความสุข อย่าคิดหลายในทุกๆเรื่อง ปล่อยผ่านบ้างบางเรื่องที่มันไปบ่ได้ แล้วมาใส่ใจกับชีวิตเจ้าของอยู่อย่างมีความสุข ส่งกำลังใจให้พี่น้องคือเก่านั่นล่ะจ้า